ผอ.สำนักทันตสาธารณสุขยืนยัน ยาชาที่ใช้ทางช่องปากไม่มีส่วนผสมโคเคนแน่นอน ซึ่งทางทันตแพทย์หญิงปิยดา ประเสริฐสม ผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุข กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าวระบุว่า ทันตแพทย์ใช้ยาที่มีส่วนผสมของสารโคเคน ในการรักษาฟันผู้ป่วย ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีมีความก้าวหน้า และพัฒนาไปไกลมากแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีการนำสารโคเคนที่ถูกระบุว่าเป็นสารเสพติดเข้ามาใช้เกี่ยวกับทางทันตกรรมอย่างแน่นอนโดยปัจจุบันตัวยาชาที่ทางทันตกรรมใช้สำหรับการรักษาฟันในช่องปากคือยาชา ชื่อว่าไลโดเคน ซึ่งเป็นยาชาใช้เฉพาะที่และใช้ในปริมาณที่น้อยมาก ประมาณ หนึ่งจุดแปด มิลลิลิตร อีกทั้งตัวยาจะออกฤทธิ์ไม่เกิน หก ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนจะหายไปและไม่สามารถตรวจพบในปัสสาวะได้ ยืนยันว่ายาชาที่ทางทันตกรรมใช้เป็นยาตัวละกลุ่มกับที่ปรากฏตามข่าวทั้งนี้จากกรณีที่เกิดขึ้นสังคมตั้งข้อสงสัยกับขั้นตอนการรักษาของแพทย์ดังนั้นทางทันตแพทยสภาจึงอยู่ระหว่างการหารือและเตรียมแถลงชี้แจงต่อไป